สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาแนะนำวิธีการบีบอาลัวดอกกุหลาบอังกฤษอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับดอกนี้เราใช้หัวบีบสามหัวด้วยกันค่ะ หัวแรกนะคะ หัวนี้นะคะที่เราทำเป็นเกสรสีเหลืองนี่นะ เราใช้หัวบีบนะคะ หัวเขียนที่เป็นหัวเขียนเบอร์สองนะคะ หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ เราก็จะบีบขึ้นแบบนี้นะคะ เป็นเส้นๆเส้นๆนะคะ สังเกตว่าครูจะมีสองสีด้วยกันนะคะ ชั้นแรกคือสีเหลืองนะคะ ชั้นที่สองก็คือสีส้มนะคะ เพื่อจะเป็นการ เอ่อ เบลนนะคะ เบลนสีให้เขาดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เราก็บีบขึ้นแบบนี้นะคะ รอบๆเลยเนาะ เท่าที่เราต้องการนะคะ ก็ดูว่าสวยงามหรือยังนะคะ อ่า ก็เติมเสริมเพิ่มเติมให้สวยงามนะคะ จากนั้นเราก็เอาไม้พายเนี่ยนะ ตบๆๆนะคะ ให้ได้รูปได้ทรง ต่อมานะคะ เราก็จะขึ้นเป็นชั้นของกลีบนะคะ ซึ่งใช้หัวบีบกุหลาบเบอร์หนึ่งศูนย์สี่นะคะ ก็บีบไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ บิดข้อมือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็บีบจนรอบเลยค่ะ กลีบจะสับหว่างกันนะคะ แล้วก็บีบให้รอบนะคะ ดอกเล็กดอกใหญ่ขึ้นอยู่กับเราต้องการขนาดดอกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เช็คให้ว่า เอิ่ม ดอกมีทรงกลมดีหรือยังนะคะ สวยหรือยัง เมื่อได้ทรง เมื่อได้ขนาดตามที่เราต้องการ เราก็ใช้ไม้พายนะคะ แต่ง ต่อมานะคะ หัวบีบใบไม้นะคะ เบอร์หกสิบแปด ยี่ห้ออาตาลีนะคะ ก็บีบเป็นใบไม้ด้านล่างนะคะ เสร็จแล้ว ลองทำดูนะคะ